สำนักคังเฉียงไม่คู่ควรกับคำว่า ยอดเยี่ยม ส่วนจางอยู่ยิ่งไม่คู่ควรกับคำว่า ยอดเยี่ยม เช่นกัน นางนั้นแตกต่างจากอูโม่เนื่องจากเติ้งชิวฉานเดินทางไปที่เมืองฟู่เฉิงบ่อยๆ ดังนั้นจึงมีโอกาสได้พบเห็นนักสู้ที่แข็งแกร่งมากมายรวมไปถึงอัจฉริยะนับไม่ถ้วน ดังนั้นมุมมองของนางจึงได้ยกระดับขึ้นมาเป็นธรรมดาที่นางจะไม่คิดว่าจะมีสำนักดีๆอยู่ในเมืองทะเลทรายแห่งนี้ ในฐานะเพื่อนข้าแนะนำว่าหากเจ้ามีโอกาสเจ้าควรจะออกไปท่องโลกกว้างซะบ้างตราบเท่าที่เจ้าได้เห็นโลกภายนอก เจ้าจะเข้าใจว่าท้องฟ้านั้นสูงกว่าที่เจ้าคิดไว้อย่าจำกัดตัวเองในดินแดนอันห่างไกลเช่นนี้ เติ้งชิวฉานแนะนำอย่างจริงใจ บางทีในสายตาของพวกเจ้าขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 9 คือตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ความจริงแล้วนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 9 ก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากมดปลวกที่สามารถบดขยี้ได้อย่างง่ายดาย อูซินซินที่นิ่งเงียบอยู่นานก็อดเถียงขึ้นมาไม่ได้ว่า ไม่ใช่นะพี่เจ้าสำนักนะไม่ใช่นักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 9 ท่านพ่อเคยบอกว่า ซินซินเงียบ อูโมรีบพูดขัดอูซินซิน แต่พวกเขาพูดไม่ถูกนี่ อูซินซินเม้มปากอย่างขัดใจ นางทนไม่ได้ที่เห็นคนอื่นมาด่าสำนักคังเฉียงและทนไม่ได้ที่คนอื่นจะมาดูหมิ่นจางหยู เมื่อเห็นท่าทีของพี่น้องตระกูลอูเติ้งชิวฉานก็พูดอย่างแปลกใจ เป็นไปไม่ได้อย่าบอกนะว่าระดับการบ่มเพาะของจางหยูอยู่เหนือกว่าขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ 9 เรื่องนี้อยู่เหนือความคาดหมายของนางมากแต่นางก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก บางทีข้าอาจจะประเมินเขาต่ำไป แต่ถึงจะเป็นนักสู้ระดับว่าส่วนแล้วยังไงล่ะ ขอบเขตว่าส่วนแบ่งออกเป็น369ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นนักสู้ขอบเขตว่าส่วนระดับสูง นางเคยเห็นนักสู้ขอบเขตว่าส่วนระดับสูงต่อสู้กับนักสู้ขอบเขตว่าส่วนระดับต่ำนักสู้ว่าส่วนระดับสูงสามารถสังหารอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายเหมือนบี้มดเพียงแค่ฝ่ามือเดียวก็สามารถสังหารนักสู้ว่าส่วนระดับต่ำได้แล้วการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจเช่นนี้ชั่วชีวิตนี้นางคงไม่สามารถลืมเลือนมันได้ เรื่องนี้พอแค่นี้เถิดแต่ข้าก็ขอบคุณในความหวังดีของเจ้า อู่โม่สูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อกดอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านลง จากมุมมองของเติ้งชิวฉานนั้นสิ่งที่นางพูดก็ไม่ได้ผิดอะไรในฐานะเพื่อน นางหวังดีกับอู่โม่จากใจจริงๆ แต่นางไม่รู้เลยว่าความจริงของเรื่องนี้ไม่ได้เรียบง่ายแบบที่นางคิด อูโม่ถอนหายใจออกมาและคิดในใจว่าสำนักคังเฉียงเป็นสำนักแบบไหน เจ้าสำนักเป็นคนแบบไหนไม่มีใครรู้ดีไปกว่าข้า เติ้งชิวฉานเอ๋ยไม่ใช่ว่าข้ามีมุมมองที่ต่ำลงหรอก แต่เป็นเจ้าที่ไม่รู้อะไรเลย ทักษะจีอู่เป็นทักษะที่น่าอัศจรรย์มากและเคล็ดวิชา ฟัน ก็เป็นเคล็ดวิชาที่ยอดเยี่ยมมากคนทั่วไปล้วนไม่รู้จักมันยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรียนรู้มันเลยมีเพียงแค่อยู่ในสำนักคังเฉียงเท่านั้นเขาถึงสามารถเรียนรู้ทักษะและเคล็ดวิชาเหล่านั้นได้นอกจากนี้อย่าว่าแต่เมืองฟู่เฉิงเลยต่อให้เป็นเมืองหลวงของราชวงศ์โจวก็ไม่มีเคล็ดวิชาและทักษะที่น่าอัศจรรย์นี่หรอกถอยกลับมา1ก้าวเพื่อก้าวออกไปอีก10,000 ก้าวแม้ว่าภายนอกมันจะดูเหมือนทักษะและเคล็ดวิชาทั่วไป แต่ถ้าอยากเรียนรู้มันก็ต้องจ่ายในราคาที่สูงทะยานฟ้า สำหรับจางหยูอูโม่อาจไม่รู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของจางหยูแต่เขาก็มั่นใจว่าอย่างน้อยๆจางหยูก็เป็นนักปรุงยา2ดาว นักปรุงยา2ดาวหากมองไปทั่วทั้งราชวงศ์โจวแล้วแน่นอนว่านี่เป็นตัวตนที่หายากแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่อาจจะมองข้ามคนแบบนี้ได้ นี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาของอูโม่ในความเป็นจริงนั้นบางทีจางหยูอาจจะร้ายกาจกว่าที่เขาคิดไว้ก็ได้ ไม่ต้องพูดถึงเจ้าสำนักที่เป็นนักปรุงยาที่คาดเดาไม่ได้เลยกระทั่งข้าหากว่าข้าประกาศตัวออกไปว่าเป็นนักปรุงยา1ดาวเกรงว่าทั่วทั้งเมืองทะเลทรายคงแห่กันมาประจบเอาใจข้ากันแทบไม่ทันอูโม่คิดในใจอย่างเงียบๆเพียงแต่ว่าเขาไม่คิดที่จะเถียงกับเติ้งชิวฉานและไม่อยากที่จะเปิดเผยเรื่องราวเขิงสำนักคังเฉียงและจางหยูเท่านั้น เขารู้สึกว่าตอนนี้เติ้งชิวฉานยิ่งดูแปลกหน้าสำหรับเขามากขึ้นเรื่อยๆเติ้งชิวฉานในความทรงจำของเขาเหมือนเปลี่ยนแปลงไปมากการเปลี่ยนแปลงนี้พูดไม่ได้ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงแต่เติ้งชิวฉานที่เป็นแบบนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดแม้แต่ความรู้สึกลึกซึ้งในจิตใจก็ยังพล่อยลดน้อยลงไปบางส่วน เจ้าเหมือนกับเมื่อก่อนไม่มีผิดดื้อด้านและดันทุรังเติ้งชิวฉานมองอู่โม่อยู่นานก่อนจะพูดขึ้นว่าความจริงแล้วข้ายังมองว่าเจ้าเป็นเพื่อนข้าข้าแค่อยากจะบอกว่า ใช่แล้วข้ายังคงเป็นเหมือนเดิมแต่เจ้าต่างหากที่เปลี่ยนไป อูโม่ถอนหายใจออกมาและพยักหน้าอย่างจริงจังข้าเข้าใจว่าเจ้าหวังดีกับข้า แต่ทุกคนก็มีทางเลือกและเป้าหมายเป็นของตัวเองไม่ใช่หรือพูดถึงตรงนี้อูโม่ก็ยิ้มเยาะตัวเองออกมาคนที่ไม่มีความทะเยอทะยานและไร้ซึ่งเป้าหมายเมื่อไม่นานมานี้จางหยูเคยพูดประโยคนี้ใส่เขาและตอนนี้เขากลับนำมันมาพูดเยาะเย้ยตัวเอง สุดท้ายแล้วใครจะไปรู้ว่าทางเลือกที่ตนเองเลือกมานั้นมันถูกหรือผิด เติ้งชิวฉานจ้องมองอู่โม่อย่างผิดหวังก่อนจะยิ้มออกมาอย่างขื่นขมแล้วพูดว่าบางทีเจ้าอาจจะพูดถูกทุกคนต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเองและข้าก็ไม่ใช่เจ้าข้าไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับทางเลือกของเจ้า วินาทีนั้นอู่โม่อยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไม่พูดมันออกมาและหัวเราะแห้งๆออกมาใช่แล้ว หลังจากที่เงียบไปสักพักอู่โม่ก็เปลี่ยนเรื่องและพูดขึ้นมาว่าจริงสิ เจ้ากลับมาตอนไหนกันแล้วทำไมถึงมาที่สำนักคังเฉียงล่ะในความคิดเขาแล้วเติ้งชิวฉานนั้นงานยุ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างน้อยๆใน1ปีก็มี8เดือนที่นางต้องเดินทางไปไปกลับกลับระหว่างเมืองทะเลทรายและเมืองฟู่เฉิงถึงแม้ว่านางจะกลับมาที่เมืองทะเลทรายแต่นางก็อยู่ไม่นานนัก มากที่สุดก็แค่วันสองวันก่อนจะออกเดินทางไกลอีกครั้ง หากเจ้าไม่พูดข้าก็เกือบลืมไปเลย ข้ามาที่นี่เพื่อคืนตำราของสำนักคังเฉียงเติ้งชิวฉานกลับมามีท่าทีที่สงบอีกครั้งพร้อมกับชี้ไปที่กล่องด้านหลังแม้ว่าตระกูลเติ้งจะโดนผู้อื่นบังคับแต่อะไรที่ผิดก็คือผิด พวกเราควรคืนสิ่งที่ปล้นมาและควรที่จะขอโทษพวกเขาจะขอโทษอย่างจริงใจ อีกอย่างพวกเราได้นำของขวัญมาให้ด้วย